ใครๆเขาก็ต้องการสิ่งที่ดีกว่าให้กับชีวิตทั้งนั้นน่ะ วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนแล้ววันหนึ่งอ่ะแฟนเราเลิกกับเราเราก็ไปมีคนใหม่ที่ดีกว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หลังจากปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนะแล้วยังไงก็เอาไม่อยู่ก็คุณก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะ นะเพราะว่า ทุกๆคนก็ต้องการชีวิตที่มันดีกว่าทุกๆคนก็ต้องการทางออกที่มันดีกว่ากับตัวเอง เขาไม่ผิดที่เขาเลิกกับเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเขาเปิดโอกาสให้กับตัวของเขาเองได้คบกับคนใหม่อาจจะเป็นผู้หญิงใหม่ผู้ชายใหม่นะคะที่นิสัยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหลายๆอย่างนะคะคือมันเข้ากันได้แม้กระทั่งในเรื่องของฐานะความมั่นคงทางด้านการเงินการงานแม้กระทั่งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ นะคะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ผิดที่ทิ้งเราไปแต่มันผิดตรงที่ว่าคนที่ทิ้งเราไปคนนั้นเนี่ยคือเอ่อเขามีคนใหม่ทั้งๆที่เขายังมีเราอันเนี้ยผิด นะซึ่งหลายๆคนเป็นแบบนี้คือยังมีผัวอยู่แล้วคือตัวเองมีผัวแล้วหรือตัวเองมีเมียแล้วนะคะ รู้อยู่แล้วว่าเรามี พันธะอยู่รู้อยู่แล้วว่าชีวิตเราคือมันยังไม่เคลียร์คุณก็ไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะปันใจของคุณเองเนี่ยให้กับผู้ชายคนอื่นหรือว่าผู้หญิงคนอื่นถ้าคุณเป็นคนที่ดีมีจิตใต้สำนึกที่ดีคุณควรที่จะรู้เอาไว้ว่าคุณแต่งงานแล้วคุณมีแฟนแล้วคุณมีครอบครัวแล้วคุณอยู่กับเขาฉันสามีภรรยากันแล้วถึงแม้คุณไม่ได้จดทะเบียนกันหรือถึงแม้ว่าคุณเองเนี่ยเป็นแฟนกันแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆก็ตาม คุณไม่สมควรนะคะที่จะเอ่อเอาตาของตัวเองเอาใจของตัวเองไปยกให้กับผู้ชายคนอื่นหรือว่าผู้หญิงคนอื่นมันก็คือมันเป็นเรื่องที่ผิด นะคะอันเนี้ยผิดเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคนที่อยู่เขาไม่โอเคสำหรับคุณนะเขาไม่ใช่คนในแบบที่คุณต้องการอีกแล้วหลังจากที่คุณปรับตัวแล้ว อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปมีใครคนใหม่นะจะเลวจะจนจะดีจะชั่วยังไงก็แล้วแต่อันนั้นนะก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดแล้วล่ะ นะแต่สิ่งที่เจอกัน ในสังคมนี้ก็คือคุณมีคนใหม่ทั้งๆที่ตอนเนี้ยคนเก่าแม่งยังคาราคาซังอยู่เข้าใจปะเพราะฉะนั้น ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ ทุกครอบครัวนะ เอาใหม่ได้ไหมคือแบบอย่าทำแบบนี้ได้ไหม เพราะว่าคนที่ถูกกระทำอ่ะมันก็เจ็บปวดอ่ะคนที่ถูกกระทำเขาก็เป็นทุกข์อ่ะและคนที่ถูกกระทำคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วคุณรับไม่ได้คุณจะไปทนทำไม มันชีวิตของคุณถูกไหมคะเพราะนั้นวันนี้เอาสั้นๆเลยไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปก็คือว่าทุกๆคน นะเขาสามารถที่จะเลือกชีวิตของเขาเองและเขาสามารถที่จะเลือกคนที่ดีให้กับตัวของเขาเองได้เขาไม่ผิด แต่ที่ผิดคือ เลือกผู้ชายคนอื่น เลือกผู้หญิงคนอื่น ทั้งๆที่ ยังมีแฟนอยู่ ยังมีสามีอยู่ ยังมีเมียอยู่ อันนี้ผิด หรือที่เราเรียกง่ายๆ คือนอกใจ เป็นชู้ มีกิ๊ก มีเมียน้อยนั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกกับทุกคนนะคะสำหรับใครเองที่ อยากให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวไปรอด และอยากให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย เพราะถ้าเกิดคุณพัฒนาตัวเองให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แฟนของคุณเขาก็จะรักเขาก็จะชอบคุณมากขึ้นนะคะ ไปเรียนในคอร์สเสน่ห์รักปักใจทำยังไงให้แฟนรักแฟนหลงได้เลย คอร์สเนี้ยจะเหมาะสำหรับการที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ขึ้นมา ในแบบผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ แล้วก็ทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยแฟนของคุณรักคุณมากขึ้น เพราะคุณรักตัวเองก่อนนะคะ คอร์สเนี้ยจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เพราะคุณรักในความที่มีเสน่ห์ของตัวเองนะคะ ไปเจอกันในคอร์สนี้ไม่ต้องพิมพ์ไว้ตรงนี้นะคะ ไปที่ inbox ค่ะ แต่ถ้าหากใครรู้สึกว่าอยากให้ชีวิตดีขึ้นนะในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน มีปัญหาชีวิตก็จริง แต่จะอยู่ต่อ แต่ว่าอยากให้ประสบความสำเร็จในเรื่องอื่น มันจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราไม่มาหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องแฟนของเรา หรืออยากให้เรา move on ได้ อันนั้นไปเรียนคอร์สผู้หญิงรักตัวเอง Strong Woman and then Love Yourself นะคะ คอร์สนี้จะเหมาะสำหรับผู้หญิงโสด หรือว่าผู้หญิงที่ตัดสินใจแล้วนะคะว่า จะอยู่กับแฟนคนนี้ต่อให้ไม่ดีแต่ก็จะอยู่แต่มันจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้อย่างอื่นเราประสบความสำเร็จด้วยนะคะ โอเค ไปเจอกันในวิดีโอหน้า หวังว่านะ ทุกคนทั่วประเทศไทยต่อไปนี้คงจะมีจิตใต้สำนึกที่ดีมากขึ้น ถ้าอยู่กันไม่ได้ ก็ไปหาคนใหม่ที่เราสามารถอยู่ได้และมีความสุขมากกว่าที่จะทนอยู่ด้วยกัน ก็แค่นั้นเองนะคะ ชีวิตมันสั้นอย่าคิดเยอะค่ะ นึกถึงความสุขของตัวเอง และก็อย่าเบียดเบียนนะคะ ความรู้สึกของคนอื่นด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ